สวัสดีตอนเช้าครับผม นะ เช้านี้จะแนะนำเทคนิคนะการ ชวนให้ภรรยาปั่นจักรยานต้องทำอย่างไรบ้าง ทำยังไงเจ้านี่ <laughs> นะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อจักรยานไว้สองคันนะของผมหนึ่งคันของภรรยาหนึ่งคันนะเป็นเฟรมเหล็กนะฮะก็หนักหน่อยนะฮะ เธอไม่ปั่นนะจอดทิ้งไว้สี่ห้าปีนะฮะ นะฮะจนเอ่อผมลงไปอยู่ภาคใต้เธอนึกอยากจะปั่นขึ้นมาเธอก็หยิบมาปั่นนะ แต่พอไปออกทริปเนี่ยนะเธอปั่นตามเขาไม่ทันนะ เพราะจักรยานเฟรมเหล็กมันจะหนัก <laughs> เธอบอกว่าเธอไปออกทริปแล้วเธอปั่นไม่ไม่ทันเขานะเธอก็ต้องกลับนะ <laughs> เพราะเขาปั่นหนีหมด <laughs> นะผมก็เลยตัดสินใจนะรวบรวมเงินนะ ไปซื้อจักรยานใหม่ให้เธอหนึ่งคันนะคันสีส้มๆเนี่ย หมดไปตั้งสองหมื่น นะ <laughs> เธอดีใจมากนะลูกบอกว่าคุณแม่เก็บจักรยานไว้ในบ้านเลย <laughs> เธอปานนั้นดิเจ้านี่นะฮะ หลังจากนั้นเธอก็ปั่นทุกวันนะนะฮะนะครับผมนะ ผมไม่อยู่เธอก็ปั่นนะได้ออกกำลังกายนะ เวลาผมมาเนี่ยก็ไปปั่นชมทุ่งตลอดถ้าผมไม่อยู่เธอก็ปั่นอยู่ในสวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างว่าอยู่ใกล้บ้านนะฮะ ก็ ก็ต้องหาเครื่องมือนะที่ชีวิตได้ออกกำลังกายนะฮะ แล้วก็ต้องสร้างแรงจูงใจให้ภรรยาออกกำลังกายหนึ่งต้องซื้อจักรยานให้เธอ สองหมวกก็ต้องซื้อให้ <laughs> ชุดก็ต้องซื้อให้ ของเธอมีแต่รองเท้า <laughs> แล้วเวลาปั่นเนี่ยอย่าปั่นหนีให้ปั่นตามนะเธอจะปั่นไปไหนก็ปั่นตามไปเรื่อยๆใช้ความเร็วเท่าไหร่ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะ ถ้าปั่นล้ำหน้าเนี่ยเธอไม่ตาม นะ แล้วเราก็จะแยกกัน <laughs> ผมก็เลยใช้เทคนิคปั่นตามเธอเธอจะปั่นไปทางไหนก็ไปนะปั่นไปเรื่อยๆนะอยากกลับบ้านก็กลับนะ ก็เทคนิคก็มีง่ายๆแค่นี้เองก็คือตามใจเธอ <laughs> จะปั่นความเร็วเท่าไหร่เราก็ปั่นเท่านั้นนะฮะไม่เร่งนะ เพราะว่าถ้าบอกว่าปั่นเร็วๆหน่อยเธอก็ไปเลย <laughs> ชอบขู่นะติดติดขู่เนี่ยภรรยาติดขู่ขอขอให้ได้ขู่สามีเป็นความสุขจริงไหมเจ้านี่ <laughs> นะครับผมอันนี้คือเทคนิคง่ายๆของเอ่อการให้ภรรยาปั่นจักรยานคือหนึ่งซื้อจักรยานให้สองนะปั่นไปไหนไปด้วยนะปั่นตามหลังเธอความเร็วเท่าไหร่ก็เราก็ไปเท่านั้นนะ อย่าไปเรียกร้องเธอว่าอยากไปโน้นไปนั้นไปนี้นะซื้อทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอนะหมวก นะเสื้อกางเกงรองเท้าเธอซื้อเอง <laughs> ก็เทคนิคต่างๆก็มีแค่นี้นะครับนะครับสวัสดีครับ